มันมีชิงช้าสวรรค์อยู่ที่นึงนะครับ ผมเคยไปตรวจมานะครับ มีงบบำรุงรักษาปีหนึ่งหลากหลายล้านบาทเลยครับ ที่ผมเคยไปตรวจมานะครับ ก็มีชิงช้าสวรรค์อยู่ที่ ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อันนี้ก็มีงบในการบำรุงรักษาเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยปีหนึ่งหลากหลายล้านบาทนะครับ แต่ว่า ค่าตั๋วที่เขาขายได้เนี่ยยังไม่คุ้มราคาค่าบำรุงรักษาของเขาเลยนะครับ แต่ว่าเขาก็จำเป็นจะต้องบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเขาอยากจะให้ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแลนด์มาร์กนะครับ เป็นจุดสนใจของห้างของเขานะครับ ชิงช้าสวรรค์ที่ดีนะครับ มันก็จะต้องมีระบบป้องกันอัคคีภัยด้วย แล้วก็มีระบบความปลอดภัยที่พร้อมมูลนะครับ เพราะว่าชิงช้าสวรรค์นะครับ ถ้าเกิดเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยนะครับ หรือว่าเรื่องง่ายๆแค่ไฟฟ้าหลักดับเนี่ยนะครับ มันก็จะมีคนที่จะต้องค้างอยู่ข้างบนกระเช้าเนี่ยนะครับในที่สูง ซึ่งช่วยเหลือก็ลำบากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเวลาเล่นชิงช้าสวรรค์ที่กำลังอยู่ในเวลากลางวันเนี่ย ประเทศไทยเรารู้อยู่แล้วว่าแดดร้อนมาก ไม่งั้นก็จะเหมือนอยู่ในเตาอบเลย ชิงช้าสวรรค์เองเนี่ยก็จะต้องมีระบบป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องปั่นไฟฟ้าสำรองฉุกเฉินนะครับ เวลาไฟฟ้าหลักดับก็สามารถจะทำงานต่อได้ทำให้คนเนี่ยไม่ติดค้างอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็มีระบบนิรภัยอื่นๆด้วยนะครับที่เกี่ยวข้อง อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่เขาเก็บราคาค่าตั๋วค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าทราบมาว่าเนี่ยราคาค่าตั๋วที่เก็บได้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยจะคุ้มค่ากับการลงทุน ในการบำรุงรักษาแล้วก็ค่าลงทุนติดตั้งเครื่องเล่นนี้เลยครับ แต่ว่าเขาก็ต้องเก็บไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแลนด์มาร์กนะครับที่เป็นจุดสนใจของห้างของเขานะครับ